โอเค เล่นต่อจากคลิปที่แล้วเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ map อัปเดต สาม แล้ว ฉะนั้นไม่รอช้าครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่ามีอะไรเนี่ยมาใหม่บ้างนะครับ แต่มีโค้ดใหม่แน่นอนนะฮะ ร้าน EZCry Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันสุดคุ้ม ใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ทะเลทะโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Last Stand และตอนนี้ map อัปเดต สาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะมาแจกโค้ดใหม่ก่อน โค้ดใหม่นะฮะมี สอง โค้ดด้วยกันนะตอนนี้เท่าที่หาเจอนะ ถ้ามีโค้ดอื่นอีกนะครับคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยครับ อันนี้โค้ดแรกนะครับโค้ดอัปเดต สาม ผมใส่ไปแล้วนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ใส่เนี่ยใส่ตามนี้ได้เลยนะฮะ ต่อไปครับเป็นโค้ดที่สองนะครับโค้ดอันนี้ครับนี่เลยโค้ดนี้นะฮะ ผมก็ใส่ไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ใส่ใส่ตามนี้ โอเค สมมุติว่าทุกคนใส่แล้ว ก็โอเคครับ อัปเดตนี้เนี่ย เอาจริงไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเราจะมาเดินดูแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ยครับ ก็เมื่อกี้ใส่โค้ดไปเราก็ได้เอออันนี้มานิดหน่อยนะครับ reroll นิดเดียว น่าจะได้มา สองสาม อันเองมั้ง แล้วก็เหมือนจะมีตัวละครใหม่ด้วย รอบนี้อัปเดตเกี่ยวกับโจโจ้หรือเปล่า มั้ง อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ มาดูที่ตู้ summon ก่อน banner มีตัวอะไรใหม่บ้างอ่าตู้ banner โอ้ตู้ banner มี สอง ตัวนะครับ ตอนนี้ที่เป็นตัวใหม่เลย เป็นตัว Mystic แล้วก็ Celestial นะครับ เราทำการสุ่มเลยดีกว่าคุณผู้ชม ให้ได้ตัวใหม่ ลองดูนะฮะ เหลือเวลาในการสุ่มอีกไม่นานด้วย Let's go ขอให้ได้ตัวใหม่เร็วๆ แอสตาครับ โอเค เหมือนเสียงตอนสุ่มมันจะ bug อยู่นะคุณผู้ชม มันไม่ได้ยินเสียงนะฮะ ก็ช่างมันแล้วกันนะครับ สุ่มไป แอบเกลือ อย่าเรียกแอบเกลือ เฮ้ยได้ตัวใหม่มาแล้วคุณผู้ชม สุ่มไปแป๊บเดียวนะครับ เป็นตัวนี้ซอสแมน ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้ดูด้วยการรีวิวนะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลย เฮสุ่มไปฮะ ตัวใหม่เป็น Celestial นะครับ ที่ยังไม่ได้ ไม่รู้ว่ามีตัวใหม่มากี่ตัวนะ เฮ้ย ได้แล้วคุณผู้ชม ยังไม่การันตีเลย ถือว่าออกโคตรเร็ว ยังไม่การันตีเลยนะฮะเราได้มาแล้วครับตัวใหม่ ผมสุ่มไปประมาณ สาม รอบเนี่ยครับออกเลย เดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่อีกเดี๋ยวก็น่าจะสุ่มให้ดูอีกนะครับ อันนี้ชื่อว่า Ice Ice Baby นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเอาไปรีวิวให้ดูก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ใส่เลยเดี๋ยวถอดมินาโตะออกก่อนนักแฟลตแล้วก็ถอดตัวยูตาออกแล้วกันนะฮะ เราจะให้ดูตัวใหม่ก่อน เราจะไปเล่นในโหมดเดิมนะครับ โหมด Infinite เนาะ มันจะได้รีวิวได้ง่ายที่สุดแล้วนะฮะ โอเค ตอนนี้เงินน่าจะพอเลยนะครับ จะไม่พอไม่รู้พูดยังไงเลยนะครับ มีอยู่ เก้าหมื่นอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะวางตัวแรกเป็นตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับซอสแมนตัวนี้ นี่เลยเป็นตัวโจมตีใกล้นะครับ ประมาณนี้อุ้ย ตีติดเลือดไหลเลยเหรอ เออว่ะคุณผู้ชมตีติดเลือดไหลนะครับ แต่ว่าเป็นเลือดไหลแบบปกติเนาะ ไม่ได้เหมือนแบบสุกุนะอีโวนะฮะ ประมาณนี้ ตีติดเลือดไหลซะด้วย แต่ก็ตอนนี้นะฮะ ยังไม่ตีไฮบริดเนาะ แต่ถ้าอัพไปเรื่อยๆน่าจะไฮบริดอยู่นะคุณผู้ชม โอเค อัปเกรดหนึ่งครับ ไม่เปลี่ยนแปลงครับ อัปเกรดหนึ่งอัปเกรดสองครับ เหมือนเดิม เท่อยู่นะไปเล่น อัปเกรดสามครับ เดี๋ยวอัปเกรดด้านหลังก่อน เดี๋ยวมันกันไม่ไหวนะครับ โอเค อัปเกรดสี่ครับ damage สามพันห้าร้อยแล้วนะคุณผู้ชม ระยะที่กว้างขนาดนี้นะฮะมันมีตัว buff อยู่ผมวางตัว buff ไปด้วยข้างๆระยะจริงๆมันแค่ยี่สิบนะครับ อัปเกรดห้าครับ นี่เลยอัปเกรดห้า ไม่เปลี่ยนแปลงแต่ตีแรงและเลือดไหลแรงมากนะครับ เลือดไหลแรงมากคุณผู้ชม แทบไม่ได้พึ่ง damage ตัวเองเลยเลือดไหลเท่านั้นอัปเกรดสุดท้ายครับอัปเกรดหก อันนี้อัพสุดแล้วนะคุณผู้ชม ตีไฮบริดนะครับ ตีไฮบริดเนาะ ประมาณนี้ ตีตัวที่มันบินด้วยเนาะ ตัวบินมาพอดีเลย ถือว่าไม่แย่แต่ทำไมตีไม่โดนตัวนี้งงเลย ทำไมเองตีไม่โดน โอเคตีโดนแล้วนะฮะมีตีโดนบ้างตีไม่โดนบ้างอยู่นะคุณผู้ชม น่าจะเป็นเพราะว่า ความที่มันแบบเป็นกลวยแบบนี้นะฮะ มันก็เลยแบบมีโดนบ้างไม่โดนบ้างอยู่ อ่าค่อนข้างจะดีว่าแต่วางได้กี่ตัวสอง สาม สี่ ห้า หกโอเค วางได้ห้าตัวนะฮะ วางได้เยอะนะโอเคต่อไปก็จะเป็นตัว Celestial นะฮะเป็นตัวนี้วางเลยแล้วกันนะครับ budget ในการวางพันสามอะคุณผู้ชม โอ้โห แช่แข็งเหรอ เหมือนเป็น freeze นะฮะเป็นแช่แข็งเหมือนลูเคีย ว้าวดีแค่แช่แข็งได้มันก็ดีแล้วหรือเปล่า ดีครับ แช่แข็งเป็นแถบเลยคุณผู้ชมแจ่มมากแบบนี้ โอเคเริ่มอัปเกรดหนึ่งเลยแล้วกันฮะ อัปเกรดหนึ่ง damage กระโดดเลยครับเป็น สองพัน ดูซิเป็นไง ก็เหมือนเดิมฮะแต่ว่า damage กระโดดมาก อัปเกรดสองครับ ประมาณนี้มีแช่ติดบ้างไม่ติดบ้างนะคุณผู้ชมอัปเกรดสาม damage เก้าพัน แล้วนะ อัปเกรดสี่ครับน่าจะเปลี่ยนรูปแบบครับโอ้เป็น เอ โอ อี คุณผู้ชม แบบ รอบตัวประมาณนั้นแต่สิบเอ็ดวิตีครั้งหนึ่ง เหมือนจะแช่นานอยู่นะสิบเอ็ดวินะฮะตีครั้งหนึ่งอ่ะ คือมัน cooldown ในการตีนานมาก แต่มันแช่ทั้งแถบเลยนะครับค่อนข้างที่จะดีอยู่ แช่หมดเลยนะคุณผู้ชมเอาไว้แช่มอนพวกตัวเล็กๆได้แช่กีกี้ได้นะฮะ น่าจะลง infinite ดีเนาะไอตัวแบบนี้ โอ้ดีเลยคุณผู้ชม damage ก็เยอะอยู่นะฮะไม่แย่เลย damage สองหมื่นอัปเกรดห้าครับอัปเกรดให้หกขั้นเองนะอัปเกรดห้าก็แช่เหมือนเดิม เหมือนเดิมคุณผู้ชม อัปเกรดหกครับคุณผู้ชมประมาณนี้อันนี้อัปเกรดตันแล้วนะครับสุดแล้ว ระยะยี่สิบสองนะครับ เอส พี เอ สิบเอ็ดวิประมาณนั้นแล้วก็เป็นไฮบริดด้วยนะครับน่าจะเป็นไฮบริดตอนที่มันเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีมาเป็นแบบแบบนี้แหละ นี่แช่ตัวบินด้วย อ่าโอ้โห ดีจัดคุณผู้ชมโคตรดีนะฮะดีมากดีมากวางได้กี่ตัวเอ่ยหนึ่งตัวสองตัว สาม สามตัวนะฮะโอเคสามตัวนี้คือถือว่าเจ็บแมวมาก โคตรดีของดีครับ นี่ให้มันแช่ทั้งแถบแบบนี้ไปเลยของดีจัด โอ้โห ไม่ได้ขยับเอาออกเลยเจออย่างนี้ <laughs> โอ้โหตัว ซี ซี โหดนะโอเคแจ่มครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวปล่อยให้มอนไหลเข้าบ้านเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมโอเคมอนไหลเข้าบ้านเรียบร้อยได้ emerald มาสามร้อยห้าสิบนะฮะถือว่ารีวิวตัวละครแล้วก็ได้ emerald ไปด้วยนะครับ มา ตอนนี้เหมือนประตูก็ยังอยู่นะคุณผู้ชมประตูยังอยู่เหมือนเดิมนะพวกประตูประตูนะฮะ นี่ยังอยู่เหมือนเดิมยังไม่ได้เอาออกเนาะโอเคต่อไปเดี๋ยวจะพาไปลง story ใหม่แล้วกันนะคุณผู้ชมขอเซตตัวละครแป๊บนึงตัวใหม่ๆที่เอามาน่าจะลงไม่ไหวนะครับไป ลงโหมดใหม่ดีกว่านะครับ Star Mansion นั่นเองนะคุณผู้ชมลงเป็น normal ก่อนนะครับ Nightmare ยังยังเล่นไม่ได้ ลงเป็น normal ก่อน Friend only ครับ let's go มีหก act เหมือนเดิมนะฮะเริ่มจาก act หนึ่งเลยโอ้เอาจริงค่อนข้างสวย map สวยอยู่วางตัวละครตรงไหนวางนี้หรอ วางได้แบบประชิดประชันมากโคตรใกล้ วางได้ใกล้มากวางตรงนี้แล้วกันตรงเสาไฟโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเห็นเพิ่งสังเกตสิ มันมีออร่าด้วยนี่คุณผู้ชมน่าจะเป็นออร่าจากอันนี้นะครับเป็นออร่าเฉพาะ buff เอ่อที่มันเป็นเป็น buff รุ้งอะนะ น่าจะอย่างนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีมอนที่มันบินได้หรือเปล่าเนาะของด่านนี้โอเค วางตัวปั๊มเงินก่อน วางตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ยังชิวๆอยู่นะครับมอนเดินช้ามากโคตรสบายผมจะพยายามใช้อ่าน้องสุกุนะนะครับเพราะว่าผมกำลังกำลังฟาร์มมันอยู่ด้วยกำลังฟาร์มคิวสุกุนะตีค่อนข้างไกล วางตรงนี้แล้วกัน โอเคสุกุนะก็มีออร่านะครับอันนี้เป็นออร่าของ All Seeing นะครับเป็นแบบนี้อันนี้ออร่าของ Overlord นะครับ wave สิบห้าแล้วครับเหมือนเดิมผมไม่ได้อัพตัวอะไรเลยนะฮะ เดี๋ยวหายตัวปั๊มเงินก่อน เพราะว่าน่าจะไม่ต้องอัพแล้วคุณผู้ชม wave สุดท้ายแล้วไปให้สุดครับตัวนี้ อ่ะ สบมครับสบายมาก ยังไม่มีตัวบินเลยนะคุณผู้ชม ใน act แรกเนาะ ลงมาจนจะหมดแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าจริงใช้ยามิตัวเดียวเนี่ยเป็นยามิ Overlord นะครับเลเวลเจ็ดสิบห้าตัวเดียวเนี่ยไหวนะครับคุณผู้ชมยืนตีชิวๆ สบายมากนะครับนี่ชิวเลยครับ ไม่ยากคุณผู้ชม โอ้บอสเลือดค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่ก็นั่นแหละ เลือดไหลจนตุย เรียบร้อย ได้ emerald มาหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับไปลุยต่อ โอเค wave สิบห้าใน act สุดท้ายนะฮะก็ยังคงไม่มีตัวบินเนาะเออก็โอเคแค่นั้นแหละสบายมาก สบมครับคุณผู้ชมชิลเลยผมเล่นเป็นตัวนี้แทนแล้วกันนะครับยูตะเปลี่ยนตัวเล่นบ้างนะ โอ้โหอัพไปให้สุดครับ อัพไปได้แค่อัปเกรดเก้านะคุณผู้ชม damage สองแสนนะครับประมาณนี้เลย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ระยะมันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นด้วย ไหวแหละ โอเค โอ้ เฮ้ยติดช็อตด้วยเหรออ๋อมีติดช็อตด้วยนะครับเพิ่งเห็น อ่าติดแบบไฟฟ้าช็อตด้วยเออดีดีดี เรียบร้อยจบครับเคลียร์ อันนี้ก็เคลียร์หมดแล้วนะฮะถึง act สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมารับ emerald ดีกว่านะครับ ที่ได้เป็นของรางวัลเนาะจาก quest ว่าแต่ลูกกลมๆอันนี้คืออะไรอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยเนี่ยเนี่ย คืออะไรไม่รู้นะแต่มันเท่จังถ้าใครรู้เนี่ยคอมเมนต์บอกได้นะอยากได้นะฮะเท่ว่ะคุณผู้ชมคืออะไรไม่รู้เนาะ โอเคเดี๋ยวรับของรางวัลก่อน เอาไม่มีหรอ เหมือนยังไม่มีใน quest ฮะคุณผู้ชมแต่ผมเคลียร์ story ไปแล้วไงประเด็น เออแต่ลูกไอ้กลมๆนี่คืออะไรอ่ะอาจจะเป็นของใน shop หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ว่าเดี๋ยวมาดูตรง summon ก่อนนะครับตู้ banner มีตัวใหม่หรือเปล่าไม่มีมีแค่อันนี้ตัวเดียวซึ่งเราได้มันมาแล้วนั่นเองนะเหมือนเขาบอกว่านะฮะตอนนี้ประตูเนี่ยมันจะมีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับคุณผู้ชมจาก high school ดี เอ็กซ์ ดี มั้งถ้าจะไม่ผิดนะฮะก็ไปหากันได้นะซึ่งตอนนี้ผมยังไม่หาแล้วกันเพราะว่ายังมีอีกหลายตัวนะครับที่ยังไม่ได้นะจากประตูไอตัวที่มันตีแอร์ด้วยนะครับตัวนั้นน่าจะดีมากเออก็โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆอย่าลืมครับฝากกันกด Subscribe ด้วยและใช่ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ